สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมรถ1คันนะครับ เป็น Toyota Soluna นะครับ คันนี้สภาพ1ในร้อยเลยนะครับ มีพิเศษที่ ภายในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 2540 นะครับ น่าจะประมาณปี 97 นะครับ ตัวนี้ก่อนหยดน้ำนะครับ จะไม่มีหยดน้ำที่ฝาท้ายนะครับ สภาพก็ถือว่าสวยนะครับ เดิมๆรถบ้านที่แบบไม่ค่อยได้ใช้ภายในสะอาดหอม สะอาดแบบ แทบแบบเหมือนรถไม่ได้ใช้งานเลยครับ คันนี้เป็นภายในตัวนอกนะครับ สีสันเราก็เก็บขัดให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนลูกปืนล้อไปนะครับ อันเก่ามันก็หอนนะครับ มีบางอย่างที่เก็บไปเยอะอยู่นะครับ คันนี้เราขายอยู่ในราคา 35,000 บาทนะครับ ใครได้ไปคุ้มมาก ข้างในนี่ก็จะมี เบาะ ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ เป็นจอแอร์ดิจิตอลนะครับ เขาเปลี่ยนมาก็ถือว่าทำมาเก็บรถได้สวยมากนะครับ หน้าปัดนี่เป็นหน้าปัดตัวนอกนะครับ เป็นเรือนขาวนะครับ ชุดเครื่องเสียงมีพร้อมฟังนะครับ รถบ้านเดิมๆที่แบบสะอาดสะอาดไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ คันนี้มี push start ด้วยนะครับ ถึงจะเก่าแต่ระบบ ไฮเทคนะครับคันนี้ มี push start ใช้งานได้นะครับ push start กดสตาร์ทได้เลยนะครับ ใช้ควบคู่กับกุญแจนะครับ เป็นรีโมท2ดอกนะครับ มีระบบ central lock นะครับคันนี้ครบทุกอย่างนะครับ ภายในนี่ขาวสะอาดมากเลยนะครับ เครื่องเสียงครบแอร์ก็เย็นเย็นนะครับ ภาษี 67 เกียร์ออโต้นะครับ มีลูกค้าขอให้แบบถ่ายช้าๆหน่อย แล้วก็พยายามถ่ายให้ชัดที่สุด แล้วก็ ให้เห็นทุกมุมที่สุดนะครับ แต่ก็คลิปก็จะนานหน่อยนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดีมาก สตาร์ทง่ายนิ่มๆเลยนะครับ ลองชมลองดูกันนะครับว่ารถ สภาพนี้ราคานี้ประมาณ 35,000 แพงไหมหรือว่า ถูกไหมหรือยังไงก็ลองชมลองตัดสินใจกันดูนะครับ คันนี้มีสปอตไลท์เครื่องเงียบนะครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ รถเดิมๆไม่เคยชนไม่เคยอะไรเลยนะครับ ห้องเครื่องก็สวยมากนะครับ เพจเปิดอยู่ครบ รถเหมือนรถไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับ ผมส่วนมากซื้อรถบ้านนะครับ ที่แบบ สภาพก็พอได้หน่อยอะไรหน่อยเราก็มาเก็บงานนิดหน่อยนะครับ ช่วงล่างดีมากคราวนี้ขับเงียบๆนิ่มๆเลยนะครับ ใครสนใจรถก็ติดต่อเบอร์ที่ท้ายคลิปนะครับ ใครสนใจอยากได้รุ่นไหนหรือว่าเทิร์นรถก็ลองทักเพจปรึกษากันโทรมาเล่นได้นะครับ รถช่วงล่างก็ถือว่ายังโอเคดีนะครับ ยังเงียบๆอยู่นะครับ ไม่มีอะไรดังนะครับ โช้คเชิร์กดีนะครับ รถศูนย์ตรงนะครับ ยางก็ถือว่าดีดอกเต็มนะครับ ช่วงลงช่วงล่างดีนะครับ ปล่อยมือได้เลยนะครับ คันนี้ศูนย์ตรงนะครับ ขับสบายไม่เหนื่อยนะครับ เพราะเบาะนุ่มๆ เบาะไฟฟ้า เราก็จะลองให้บางส่วนนะครับ รถเราก็เช็คให้เบื้องต้นแล้วนะครับ ว่าน้ำไม่ดันหรือว่าไอไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับ แต่จะไปทางไกลบางคนก็อยู่ใกล้บางคนก็อยู่ไกลประมาณ 200-300 โลเราก็ต้องช่วยกันดูนะครับว่า มันจะมีอะไรไหมกลางทางอะไรไหม เพราะว่ารถเราก็ บางทีซื้อมาก็ไม่ได้ขับไกลมาก เราก็ เช็คให้เบื้องต้นคือไม่ดันควันไม่ไหลอะไรประมาณนี้นะครับ รถเราก็จะดูแค่ประมาณนั้น ไอระยะยาวนี่คือ เราต้องลองกันแล้วก็ช่วยกันดูปรึกษากันนะครับ เพราะว่าบางทีเราไม่ได้ลองประมาณ 300-400 โลอย่างเงี้ยครับ รถเก่า มือสองอ่ะมันก็พูดยากนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้รื้อดูทุกอย่างภายในเครื่องนะครับ เราก็เอาตามหน้างานที่แบบ ที่คนอื่นหรือว่าใครที่เขาดูรถเป็นนะครับ ก็เอาตามหน้างานว่า น้ำไม่ดันควันไม่ไหล รถไม่มีอะไรผิดปกติ เราก็พอใจซื้อพอใจขายทั้งสองฝ่ายแล้วเราก็ช่วยกันดูนะครับ เราก็ปรึกษากันได้ตลอดนะครับ ลองรับชมลองตัดสินใจดูนะครับ รถราคานี้สภาพนี้ก็ถือว่า สมเหตุสมผลนะครับ ได้ อารมณ์อะไหล่ภายในสวยๆ ถือว่ายังน่าใช้งานอยู่นะครับ รถพวกนี้ก็สำหรับคนงบน้อยนะครับ ก็ไม่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสิน สภาพนี้ก็ถือว่าดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์เปียกฝนนะครับ สภาพมันก็ยังพอใช้งานได้นะครับ แอร์ก็ยังเย็นไม่ต้องเปียกฝนอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่เขาชอบแนวนี้นะครับ ก็ดูเพื่อเป็น แนวทางหรือว่าหารถใช้งานนะครับ ชอบไม่ชอบก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ สนใจก็ทักเพจหรือโทรมาคุยเล่นกันได้นะครับ